ยังอี ยังละบ่ท่านใดกีไปแล้ว ขับกี้ก็ไปละเนาะบัดนี้ดูผาแดงสิคะ เถิบมานี่สิผาแดง หน้าก็หน้าผาแดง แก้มก็แก้มผาแดง อกนี่ทำไมมันเป๊ะแอดแรดอย่างนี้ โอ้ยทำไมไม่เป็นตะจับตะบายเหมือนของนางไอ มันหนาแรงมันแรงใช่ไหม อันนี้ก็ท้องใหญ่ผาแดง ท้องเล็กผาแดง ล่องไปข้างล่างนั่นเขาเรียกว่าแข้ง ผา โดยโอ้ย มันบ่แรงจังไดเป็นผู้ใดมาล่ำผ้าวานี่ แต่แข้งผาโดย แข้งผาโดยเป็นหยังล่ะคุณหมอแข้ง
แข้งผาโดยว้ายค่อยผาแดง
ตายตายตายครูบาอาจารย์จ๋าผู้ขาพ่ออยากเอาคำหยาบล่ามกยกกระเปดได้นี่
โอ้ยผาแดงกับนางไอพันสะบกมันคือจังบ่เกิงกันซื่อๆ มันคือสร้างซ่าแมวซื่อ
ว่าเป็นหยัง กันยังว่าแม่ทัพ โอ้แม่ทัพนะเนี่ยเขาไม่เคยเรียกพ่อทัพนะเนี่ยแม่แม่ สังเกตดูมดแม่แป้งไง ตัวผูมันตัวเล็ก แล้วแม่แป้งมันตัวน้อยแล้วมันจะไปเอาลูกออกมาได้ยังไง <laughs> ตายตาย
เขาเอิ่นว่านั่งไอกินเขาวอิ่มไหมสำหรับ นั่งไอแม่ใคร
โอ้ นางไอโอมีลูกเต็มบ้านร้านเต็มเมือง สิไปพูดในว่ามันสิปกครองได้บ่ ย่ำไม่ได้เตะหัวมันบ่ถึงก้านคอเด้ นั่งไอผู้นี้เตะหัวไปคอขาดหมดที่แม่เนาะอ้าวบัดนี้จัดที่โจยเบ้าไรใส่เงาบ่ได้บ่นี้ยาวๆนั่งไอบ่ดิ โลกนี้ไม่ทำให้ผู้ซ่ากะว่าได้แต่ว่าโลกนี้เป็นโลกที่อาศัยเป็นโลกที่เราต้องเกิดมาใช้เป็นใช้กรรมกับตั้งบ่ทอ